นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชม อ่าเหล่าแม่เหล่าวัวลานนะครับของ อ่าพี่อั้นนะครับ ซึ่งอยู่ที่ดอนเต็ดนี่นะครับหัวสะพาน นะครับ ซึ่งเป็นเหล่า ก็คือเหล่าประดูโรบินนะครับ นะครับเหล่าประดูโรบินนะ ผมเข้าตรงไหนได้เนี่ย มุดไปเลยเนาะ
ต้องมุดต้องมุด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมุดเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ยุ่งเท่าไหร่ไหมยุ่งไหม พ่อพ่อพันธุ์ยุ่งไหม
ได้ได้ได้ไหม
พ่อพันธุ์ยุ่งเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ไม่เพราะว่า
มันไม่ยุ่งเท่าไหร่ใช่ไหม อืมนี่แหละครับเนี่ย เนี่ยอย่างที่นั่งคุยกันกับพี่อันบอกว่าก็มีแม่เหล่าวัวลานประมาณสิบกว่าประมาณสิบกว่าตัวเนาะก็เป็นแม่สิบกว่าตัวนี่เป็นแม่ที่ให้ลูกได้เลยใช่ไหมพี่อัน
ครับ
อ๋อเออเออเออ นะครับ เดี๋ยวให้พี่อัน อ่าบอกว่าที่ว่ามีแม่เป็นเป็นรุ่นหลานของประดู่โรบินนี่มีตัวไหนบ้างพี่อันมีตัวไหนบ้าง
ก็ เนี่ยอยู่เนี่ย
ตัวตัวไหน
อ่าไอ
อ่าที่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 หัวจะเชิดตัวนี้นะ
ไอ้ดำ ไอ้ดำข้างหลังพ่อหัวนะ
อ่าหลังพ่อวัวตัวหนึ่ง
อ่าแล้วเขาแบ่นั่น
เขาแม่ตัวหนึ่ง
ครับ แล้วก็แบ่แดงนู่น
ไอ้แม่แดงตัวนั้นตุ่มไอ้เขาสั้นตัวนั้นนะ
สาว สาวท้องท้องแก่แล้ว
อ่าครับครับ อืมก็ก็มีสามตัวนะที่ที่อยู่ตอนนี้นะ
ครับ
แล้วก็มีรุ่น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 ลูกอีกเนาะ
อ่ารุ่นลูก
รุ่นลูกเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นี่ก็เป็นเป็นเป็นรุ่นหลานกันเนาะเป็นรุ่นหลานของประดูโรบิน
ครับ ละละ
แม่ของพ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่ที่ไหนตัวนี้
ไอ้ขาหักไงขาหักก็เลย
ออกข้าวตัวขาหักกันเนาะ
ครับ
ตัวขาหักนะครับคือปล่อยไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ่าก็
นี่แหละครับเนี่ยเนี่ยพ่อพันธุ์นี่ก็ให้ ให้ลูกอ่า ประมาณกี่ชุดละยัน
พ่อพันธุ์นี้อายุประมาณสี่ขวบ
ให้ลูกประมาณหลายก็ประมาณ
ประมาณสองสามสอง
ประมาณสามชุดเนาะ
ห้าสาม
ประมาณสามชุดอืมอืม ประมาณสามชุดนะครับ อยู่ในนี้คือลูกเขาหมดใช่ไหมเนี่ย
ครับครับครับ
ใช่ไหม ลูกเขาหมดเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมอายุพ่อพันธุ์นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ
สี่ขวบ
สี่ห้าปีเนาะประมาณสี่ห้าปีฟันหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
หมดแล้ว
ฟันหมดประมาณห้าปีนะครับห้าปีห้าปีฟันหมดละ โอ้เนาะตัวตัวใหญ่เนาะเขาใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ เหมือนวัวชนเลยเนาะ โอ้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 นี่แหละครับเนี่ยเป็นหลานของประดูโรบินนะครับเนี่ย เขานี่เหมือนกันเลย ไอเป็นหลานไอตัวเมียรุ่นหลานนี่ก็
รุ่นหลาน
ให้ลูกไป เยอะไหมเอาตัวนั้นก่อนตัวตัวนั้น
รุ่นรุ่นหลานก็เพิ่งได้ลูกสองตัว
ที่ว่าได้ ตัวนั้นได้ลูกสองตัวแล้วใช่ไหม
อ่าสองตัว
อืมตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม
ตัวผู้ตัวหนึ่งให้น้องเลี้ยงอยู่
อืมตัวผู้แล้วตัวเมีย
ก็ เลิกขวบตัวเมียเกิดใหม่
ตัวตัวเมียอยู่ดีเนี่ย
เกิดใหม่ยังไม่ได้เดือน
อ๋อนี่แหละตัวเล็กนะ
อ่าตัวเล็กตัวเมีย
แล้วท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเกิดมาแม่แม่เขาก็ตัวโน้นนะที่หัวโผล่มานะครับนั่นนะน่าจะเชิดนะครับ
อ่าแม่
อืมอ่าดูดูเขาแม่อีกสองตัว
อ่าเขาแบ่ก็ลูกตัวผู้นี่
นี่นะตัวนี้ออกข้างกันนี่ติดกันนี่นะ
สีแดงอ่าครับผม
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยแม่เขาเนี่ย
ครับ
หันหน้าไปแล้วเนี่ยลูกเขานี่เนี่ยลูกเขานี่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อ่า
เนี่ยเนี่ยตัวผู้ดีก็
แล้วลูกตัวแรกก็ตัวเมีย
ของลูกตัวแรกของตัวนั้นนะนะตัวตัวตัวนี้ใช่ไหม
อ่า ครับ แต่ไม่ไม่ใช่พ่อนี้
อืม คนละพ่อใช่ไหม
อ่าคนละพ่อก็ลองดูว่า
อ๋อเนี่ย ม
แล้วก็ตัวนู้นท้องแก่อ่าท้องแก่สาว
อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวโน้น ให้ลูกกี่ตัวแล้วตัวโน้นให้ลูกกี่ตัวแล้ว
อย่างอย่างอย่าง สาว
สาวสาวแม่สาวใช่ไหม
สาวสาวน้องไอ้แผน
ไอ้ไอ้แต่คนละพ่อเนาะตัวนี้เนาะอีกพ่อหนึ่งใช่ไหม
อ่าคนละพ่อคนละพ่อ
คนละพ่อเนาะ อืมคนละพ่อนะครับเนี่ย
เอ๊ะ พ่อเดียวกันนะเออพ่อเดียวกัน เพราะแต่ไม่ใช่ลูกไอ้นี่ เพราะว่ามันเป็นแม่แม่มัน จะทับ
ทับทับ
ลูกจะทับแม่ไม่ได้เออ
แม่ไม่ได้ต้องเอาเป็นเป็นอีกพ่อหนึ่งอ่ะ
เออไปพ่อเปลี่ยนพ่อไปื
อ ม อืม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  แต่ไอ้ที่อยู่ในท้องคือพ่อพ่อตัวนี้อ่ะเพื่อนไงอ่าพ่อตัวนี้พ่อตัวนี้
อ่าพ่อตัวนี้ อ่า
อืม นอกนั้นก็เป็น นอกจากเหล่าของประดู่โรบินแล้วก็นั้นก็เป็นเหล่าโบราณทั่วไปเนาะ
ครับ
ที่ที่ทางพี่อันพี่อันซื้อเข้ามาเนาะ
ครับครับ
อืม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 
ก็เป็นเป็นลูกเกิดนะไม่ได้ไปซื้อที่ไหนแล้ว
อืม
ช่วง ประมาณ ห้า ห้าหกปีนี่ไม่ไม่เคยซื้อวัวนอกแล้วนอกจากเราขายของเราออกไป
ขายอย่างเดียวไม่ได้ซื้อเข้าเลย
แล้วก็คัดเออเราคัดของเราไว้
อืมพูดง่ายหลักๆก็มีเหล่าประดู่โรบินนะเนาะพูดง่ายพูดง่ายในตรงนี้
ครับ ครับ
ส่วนผลงานที่ออกไปเราก็ไม่ได้ตามนะพูดง่ายเนาะ
ไม่ได้ตามก็ให้เขา
ขายอย่างเดียว
ให้เขาตามมา
ให้เขาตามถ้าถ้าตัวไหนมีผลงานเขาคงจะตามมาเองนะ
<laughs> เออตามมา
ซึ่งที่ออกไป จากคอกที่เป็นคอกนี้เหล่าของประดู่โรบินก็ว่าอายุมากสุดก็ประมาณสองขวบเนาะ
ครับ
สองขวบสองขวบก็ยัง
ก็ก็มีพ่อนี่แหละพ่อเนี่ยอายุมากหน่อย
อืมเป็นเป็นพ่อเป็นเป็นรุ่นพ่อเนี่ยเนาะ อืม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  ประดู่โรบิน พ่อเขาเป็นเป็นเป็นเหล่าที่ไหนไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ถามพี่พี่อันนะตอนนั่งคุยกัน
ช่วงช่วงนั้นไอ้อะไร ไอ้เมื่อ พ่อไปดูใช่ แผนเรามาจากไอ้กำนันเสีย
เหรออ๋อเราจากกำนันเสียใช่ไหม
สมัยนั้นผมซื้อพ่อห้าหมื่นนะ
เหรอ เรากำนันเสียพ่อของประดู่โรบินเนี่ย
เออเออเขาว่าเรากำนันเสียเราไปซื้อที่ราชบุรี
อื
ห้าหมื่นซื้อโอ้โหคนมาดูเต็มหมดเพราะไม่เคยขายซื้อวัว
ม อ่า
พ่อพันห้าหมื่น
อายุเท่าไหร่อายุวัว
สมัยนั้นผมซื้อมามัน
ดูทับทับได้แล้วใช่ไหม
ทับได้เลย
อ๋อสามขวบกว่าเนาะ
อ่าสีนี้แหละ
อืม อืมอืมอืมก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ตัวแรกที่มาอยู่ที่นี่เนาะ
เขาเขา อ่า พ่อพันธุ์ตัวแรกเป็น
อ๋อมีอีกเหรอ
ผมซื้อในในหมู่บ้านนี้
อ๋อในหมู่บ้านนี้
ซื้อ ตอนตอนนั้น นั่นแหละซื้อเราเรากำนันเสีย
อื
ที่มาเขาเขาว่างั้นนะเราไม่ได้ตามอะไรหรอก
ม ครับ เราไม่ได้ตามไม่ได้ตามแต่
เออเขาว่ามันไปเห็นมันสวยก็เอาแต่เขามันออกแบบแบบ
ว่าเขาว่ามา อืม อืมห้าหมื่นก็มามาอยู่นี่ให้ให้ลูกไปกี่ชุด
ก็เลยได้
ถึงถึงได้
หลายชุดนะ ครับ
อืม
ผมเลี้ยงวัวจะเลี้ยงนานพ่อพันธุ์เพราะเหมือนเราต้องการดู
ดูดูว่า
อ่ามันผสมว่าอ่าใช่ใช่
แต่แต่ละแม่แต่ละแม่เป็นยังไง อืมอืมอืมอยู่อยู่กี่ปี
ผม
อยู่นั่นนะ
ไอ้แผนเบิร์ด แผนนี่อยู่กี่ปีวะ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์วัวอยู่กี่ปีอยู่ที่
อ่าน่าจะได้
อยู่ห้าปีอ๋อห้าปีก็ได้หลายชุดอยู่กันเนาะ
พอรู้สึกว่าจะเฉื่อยแล้วอะก็ขายไปเหมือนเหมือนจะแบบว่าเริ่มไม่เคยขึ้นแล้วเริ่มขึ้นลูกเริ่มอะไร
แก่แล้วก็เลยขายไป อืมมันขายออกไป
อ่า
อืมอืมอืม อันนี้ก็เป็นหลังจากตัวนั้นก็มาเป็นตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
หรือว่ามีอีก
เนี่ยตัวนี้นะ
ตัวนี้เลยต่อจากตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมก็ต่อเนื่องกันเลยอ่านี่ก็ ขึ้นลูกมาประมาณสามปี สามปีอายุลูกลูกก็ประมาณสองขวบเนาะโตสุด อืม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 ก็ ติดตามผลงานนะครับ
นี่ ลูก ลูกผมไม่ได้เก็บไว้เลยนะไอ้ชุดที่ว่าเป็น เป็นแม่เป็นอะไรนะ ก็เริ่มเก็บ เริ่มเก็บก็ขวบเดียว
อ๋อนี่เออตัว
หมายถึงว่าลูกพ่อเดี๋ยวพ่อขึ้นลูกก็ไม่ดีนะ
ไม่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 ดี
อ่า
อืมอืมอืมนี่นี่ก็จะจะเริ่มเก็บแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่ม
ก็ไม่เอามากอะ
ไม่ไม่ที่จะเอาเอาเป็นพ่อพันธุ์นะ
อ๋อพอพันก็ต้องเอาไว้นานเพราะว่ามันมัน
เราต้องรออีกอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม
คือคง ไม่ไม่ไม่
หรือว่าจะไปหาทางอื่น อาจจะ
ถ้าไม่เจอก็ไม่ไม่เอา
คือถ้าดูไม่ถูกใจก็อาจจะไปหาทางอื่นเนาะ
อ่า
อืมถ้าดูแล้วถูกใจอาจจะเอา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 ลูกของตัวเนี้ย
เพราะว่าเราไม่ ไม่ได้เอาไว้มากเนี่ยเลี้ยงดูเอา
อืม
เอาลองดูคุณภาพบ้าง
อืมเน้นคุณภาพอะเนาะ
อ่าเพราะว่าจำนวนมากไม่ไหว
อืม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 
ที่เลี้ยงอะไรต่ออะไรอาหารการกินก็แพง
ครับครับครับ ไอ้นี่ตัวผู้ตัวเมียตัวนี้
ตัวเมีย
ตัวเมียใช่ไหมตัวผู้มีกี่ตัวเนี่ยเนี่ยตัวลูกพูดถึงลูกนะ ลูกแอลูกแอลูกแอเนี่ย
สาม สามตัว
สามตัวใช่ไหม
อ่า
อืม
ก็ให้ลูกใช้ได้ตอนหลังๆนี่นะ
เออเนาะลูกเขาก็ออกสีแดงมั่งนะตัวนี้เนาะ
อ่าอ่า
เออก็ลองเรา ท่านที่สนใจก็มาชมเนาะมาชมแล้วก็ติดต่อลองไป ซ้อมดูได้พวกนี้ก็จะเป็นลูกของตัวนี้หมดเลยเนาะ
ครับครับ
ลูกของไอ้หลานประดูโรบินเนี่ยครับตัวเนี้ยตัวนี้มีชื่อไหมตัวเนี้ย
ครับ เรียกอะไรเขาใหญ่เขาใหญ่
ไอ้เขาใหญ่นะครับเป็นหลานของประดูโรบินเราเราประดูโรบินเนี่ยพูดพูดพูดได้ง่ายเราประดูโรบินนะครับ นะครับท่านใดที่สนใจอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ ก็มาชมที่คอกพี่อั้นนะครับซึ่งอยู่ที่ดอนเกตหัวสะพานนะครับเนี่ย นะครับมาชมมาคุยเรื่องราคาราคาราคาไม่เพิ่มเริ่มเท่าไหร่ หรือว่ามามาคุยกันมากกว่า
มาคุยกัน <laughs> ช่วงนี้เราก็รู้ๆอยู่
มาคุยกันแล้วเนาะ เออ อืม
เออว่ามัน ซบเซาอยู่
ครับครับอืมอืมอืม ก็มาดูมาอะไรมาชมมาคุยราคากันเนาะตกลงชอบใจก็ซื้อไปเนาะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะ นี่แหละครับ คือ แม่เราวัวลานเราประดูโรบินนะครับ ซึ่ง เป็นของพี่อั้นนะครับ อยู่ที่ดอนเคสหัวสะพานเพชรบุรีนะครับ เนี่ย นะครับฝากติดตามผลงาน
ถ่าย ถ่ายแม่สวย
เออสวยเนี่ยตัวนี้เนาะ ตัวนี้สวยตัวตัวแรกเนี่ยตัวแรกนี่ สวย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 
ๆเนี่ยแม่เขาก็แบบนี้แหละ
แล้วแม่ของดูโรบินอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่แม่แม่ไอ้ที่ว่าขาหักอ่ะ
อ๋อ
ผมก็เก็บไว้สวยๆไว้ไงตอนนั้นอ่าอย่างนี้แหละ
อย่างอย่างนี้เลยใช่ไหม เออแต่ตัวนี้สวยนะ เออเอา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 ไปไอ้ถ้า ถ้าไอ้เขาเรียกถ้าโยงได้นี่นะสายโยงอ่ะ
ได้
เนี่ยมันทรงสวยนะครับเนี่ย อืมอืมอืมเนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับติดตาม ผลงานนะครับ เราประดู่โรบิ้นนะครับ ของพี่อัน อยู่ดอนเคสนะครับหัวสะพานนี่แหละครับ เนี่ย ครับเน้นตอนนี้ก็เน้นคัดคัดแม่เนาะ คัดแม่เป็นหลักนะครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ